สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.3 นะครับวันนี้เรามาขึ้นบทใหม่นะครับบทที่ 5 เรื่องของแผนภูมิรูปภาพนะครับ วันนี้ ให้นักเรียนทำหน้า 112 ถึงหน้า 115 นะครับ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะครับเรามาดูความรู้ ใบความรู้ตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพนะครับ แผนภูมิรูปภาพนะครับคืออะไรครับแผนภูมิที่ใช้รูปภาพแสดงจำนวนของข้อมูล ที่นำเสนอนะครับเช่น แผนภูมิรูปภาพคน ก็คือรูปภาพ1คนแทนจำนวนนักเรียน5คนหรือว่า รูปภาพ1คน แสดงจำนวน ครู10คนเป็นต้นนะครับ และวิธีการเขียนนะครับ การเขียนแผนภูมิรูปภาพนะครับ อาจจะ กำหนดให้รูปภาพ1รูปแทนจำนวนสิ่งของ1หน่วยหรือว่า1คน ก็ได้1ชิ้น1กล่องนะครับหรือว่า หลายหน่วยก็ได้หรือว่ากำหนดเป็น1รูป10กล่อง5กล่อง5คน100คนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งแต่ละรูปต้องมีขนาดเท่ากันนะครับ อันนี้จะเป็นความหมายคร่าวๆของ แผนภูมิรูปภาพนะครับ ต่อไปเรามาดู เรามาดูหน้า112กันเลยนะครับ หน้า112จะเป็นในเรื่องของเตรียมความพร้อมนะครับ ก็ ข้อที่1เลยนะครับ ข้อที่1หัวข้อของเขาหัวข้อของข้อนี้คืออะไรครับ ใบบัว บันทึกจำนวนนมกล่องที่ดื่มใน5วัน ได้ข้อมูลดังนี้ตรงนี้ก็จะเป็น แผนภูมิที่แสดง รูปภาพ ของ ใบบัวที่บันทึกได้นะครับ มีอยู่5วันด้วยกันนะครับวันจันทร์บันทึกได้กี่กล่องนะครับ1 2 3ก็คือจะแทน1กล่อง2กล่องแล้วก็3กล่อง วันอังคารได้ไป2กล่องใช่ไหมครับวันพุธ1กล่องวันพฤหัสบดี2กล่อง แล้วก็วันศุกร์4กล่อง แต่ให้นักเรียนดูตรงนี้นะครับ กำหนดให้รูป1รูปนะครับแสดงแทนจำนวนนม2กล่อง แสดงว่า1รูปเราจะนับ2นะครับอย่างเช่นวันจันทร์มีนมทั้งหมด ดื่มทั้งหมดกี่กล่องครับ2 4แล้วก็6วันจันทร์จะเป็น6ใช่ไหมครับ ต่อไป วันอังคารนะครับนับ1กล่องเราจะนับ2นะครับ2 4อันนี้แนะนำให้นักเรียนเขียนตัวเลขลงไปนะครับ ต่อไปวันพุธนะครับ1กล่องก็จะเป็น2ใช่ไหมครับ ต่อไปวันพฤหัสบดีมีเท่าไหร่ครับมี2กล่องแสดงว่าดื่มไป4กล่อง ต่อไปวันศุกร์นะครับ1 2 3 4 4กล่องกล่องละ2นะครับนับทีละ2 2 4 6 8อันนี้ก็จะเป็น8กล่องนะครับ สรุปว่าวันจันทร์นะครับใบบัว ดื่มไปเท่าไหร่ครับ6กล่องนะครับ วันอังคาร4กล่องวันพุธ2กล่องวันพฤหัสบดี4กล่องแล้วก็วันศุกร์8กล่องนะครับต่อไป เราเอาข้อมูลจากตรงนี้นะครับมาตอบคำถามด้านล่างได้เลยนะครับ ข้อที่1นะครับ แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไรก็คือเป็นเรื่องอะไรนั่นเองนะครับก็คืออยู่ตรงนี้ นี้เลยนะครับอันนี้ให้นักเรียนเขียนลงไป ข้อ1ได้เลยนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ ข้อที่2นม1กล่องแทนจำนวนนมกี่กล่อง อันนี้ก็ ให้นักเรียนดูที่กำหนดให้เลยนะครับ ทุกโจทย์หรือว่าทุกข้อที่เป็นโจทย์ก็จะมีการกำหนดให้ตรงนี้นะครับ แสดงว่าข้อ2ตอบอะไรครับ2กล่องใช่ไหมครับ ต่อไปข้อที่3วันจันทร์ ดื่มไปกี่กล่องนักเรียนก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้ออื่นนักเรียนลองดูตรงนี้แล้วก็ตอบได้เลยนะครับข้อ4วันอะไรกับวันอะไร ที่ ใบบัว ดื่มเท่ากันนักเรียนก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับข้อ5วันอะไรดื่มน้อยที่สุดนักเรียนก็ดูเลยครับ ข้อ6วันอะไร ดื่มได้มากที่สุด แล้วก็ข้อ7รวม5วันนะครับใบบัวดื่มนมทั้งหมดกี่กล่อง ทั้งหมดคืออันนี้เลยนะครับนักเรียนก็เอาไปบวกได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการอธิบายสำหรับหน้า112นะครับ ต่อไป เราจะไปดูหน้า113นะครับ หน้า113นะครับ จะมีแผนภูมินะครับ เรื่องของอะไรครับก็คือเรื่องของเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์สำรวจสัตว์ที่เลี้ยงไว้ในฟาร์มแห่งหนึ่งนะครับได้ข้อมูลดังนี้นะครับ อันนี้จะเป็นจำนวนสัตว์ที่เลี้ยงได้ในเดือนอะไรครับมกราคมอันนี้ เลี้ยงได้ในเดือนของสิงหาคมนะครับ ต่อไปขั้นต่อไปที่เราต้องดูคืออะไรกำหนดนะครับตัวกำหนด ให้ วงกลมสีเหลือง1รูปแบบนี้นะครับแทนสัตว์5ตัวนะครับก็คือ1รูปแบบนี้นับ5นะครับ ดูฝั่งนี้ฝั่งสิงหานะครับสิงหาคม สี่เหลี่ยม 1 รูปเราจะแทนจำนวนสัตว์เท่าไหร่ครับ 10 ตัว ด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นครึ่งแบบนี้ แสดงว่าแทนสัตว์เท่าไหร่ครับ ครึ่งหนึ่งของ 10 แสดงว่าสี่เหลี่ยมครึ่งแบบนี้ก็จะเป็น 5 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะครับ การนับ ว่าไก่ กับเป็ดแล้วกันนะครับ 2 ตัวนี้นะครับว่ามีกี่ตัว ก็คือ 1 วงเราจะนับ 5 ตัว 5 10 15 20 25 แสดงว่าไก่มีทั้งหมด 25 ตัว หรือว่านักเรียนจะใช้สูตรคูณก็ได้ครับ ดูตรงนี้ไก่มีกี่ตัวครับ 1 2 3 4 5 5 1 วงแทนด้วย 5 ก็เอาไปคูณ 5 5 คูณ 5 ก็ได้ 25 ครับ แสดงว่าไก่มี 25 อันนี้ก็จะนับเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวจะนับเป็นตัวอย่างอีก 1 ข้อแล้วกันนะครับ นกแล้วกัน นก 1 2 3 4 มีอยู่ 4 แสดงว่า1 รูปแทนด้วย 5 ก็ 4 คูณ 5 ได้เท่าไหร่ครับ 20 หรือว่านักเรียนนับทีละ 5 ตรงนี้ก็ได้ครับ 5 10 15 20 ก็ได้ ส่วนเป็ดปลาแล้วก็วัว นักเรียนก็ ลองนับเองได้เลยนะครับดูตัวอย่างฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะนับเป็ดให้ดูนะครับ เป็ดนะครับ 1 รูปแทน 10 ตัวนะครับ แสดงว่าเป็ดมี 10 20 แล้วก็อีกครึ่งนะครับ ครึ่งคือเท่าไหร่ครับ คือ 5 ใช่ไหมครับ แสดงว่าเป็ดมี 10 20 แล้วก็บวกอีก 5 ก็เป็น 25 แบบนี้นะครับ ตัวอย่างอีก 1 ข้อแล้วกันนะครับ ปลานะครับ 10 20 30 40 ก็มี 40 นะครับ ส่วนไก่นะครับ นกแล้วก็วัวให้นักเรียน นับเอง แล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้นะครับ นักเรียนก็มาตอบข้างล่างมาตอบคำถามด้านล่างได้เลยนะครับยกตัวอย่าง สักข้อหนึ่ง ยกตัวอย่างสัก2ข้อแล้วกันนะครับ ข้อที่1นะครับ ฟาร์มแห่งนี้นะครับ เลี้ยงสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิด กี่ชนิดดูตรงไหนครับ มีอยู่กี่ชนิดครับ 1 2 3 4 5 ใช่ไหมครับ มีอยู่ 5 ชนิดด้วยกัน ได้แก่อะไรครับ ได้แก่ ไก่ เป็ด ปลา นก แล้วก็วัวนะครับ อันนี้เรียบร้อยข้อ 1 ต่อไปข้อ 2 ก็บอกว่าอะไรครับ ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยง อะไรตรงนี้ในเดือนมกราคมมากเป็นอันดับ2ก็คือเขาสนใจในเดือนอะไรครับ เดือนมกราคมนักเรียนก็ดูมกราคมครับ มากเป็นอันดับ2นักเรียนก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับมากเป็นอันดับ1คืออะไร มากเป็นอันดับ2คืออะไรแล้วก็เรียงมาเรื่อยๆนะครับแต่ข้อ2ถามในเรื่องของ มาก เป็นอันดับ2นักเรียนก็ดูจากตรงนี้ได้เลยครับก็มาตอบ ส่วนข้ออื่นก็ นักเรียนก็ตอบได้เลยนะครับดูจากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาตอบคำถาม ด้านล่างนะครับ ต่อไปครูจะอธิบายหน้าสุดท้ายนะครับ ก็คือหน้า 115นะครับ หน้า114กับหน้า115หน้า114นะครับให้นักเรียนทำเฉพาะอันนี้นะครับ ข้อ1ไม่ต้องทำนะครับข้อ1ใหญ่ไม่ต้องทำทำเฉพาะข้อ2นะครับข้อ2อันนี้จะเป็นในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็จำแนกข้อมูลเองนะครับ ก็คือเขาจะมีข้อมูลให้นะครับนักเรียนต้องแยกประเภทเองแล้วก็นับเองว่ามีเท่าไหร่นะครับ ครูจะยกตัวอย่าง ดูตัวอย่างข้อที่2นะครับข้อ2ต้นกล้าเดินสำรวจรถประจำประเภทต่างๆที่ จอดในโรงเรียนนะครับเพื่อทำป้ายแสดงที่จอดรถของโรงเรียนนะครับได้ข้อมูลดังนี้นะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลที่ต้นกล้าเก็บข้อมูลได้นะครับ มีอะไรบ้างจักรยานจักรยานยนต์รถเก๋งกระบะรถตู้อันนี้ ที่ต้นกล้าสำรวจได้นะครับต่อไปเราจะมาแยกประเภทนะครับ เราจะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ เอาข้อมูลตรงนี้นะครับ มาตอบหน้าอะไรครับมาตอบหน้านี้ครับมาตอบหน้า115นะครับ ครูจะยกตัวอย่าง1 2ข้อด้วยกันนะครับ อย่างเช่น รถตู้แล้วกันนะครับประเภทรถตู้นะครับ ประเภทรถตู้นะครับมีกี่คันนักเรียนก็นับได้เลยครับรถตู้1นักเรียนวงก็ได้ครับ2 3 4 5มี5นะครับ5มีอีกไหม นักเรียนต้องไล่ดูดีๆนะครับมี1มี2มี3มี4มี5แสดงว่ารถตู้มี5นะครับตรงนี้ให้นักเรียนขีดนะครับมีทั้งหมด1 2 3 4 5มี5ขีดแสดงว่าถ้าเขียนเป็นคันก็จะมีทั้งหมด5คัน คันด้านหลังนักเรียนไม่ต้องขีดนะครับเพราะตรงนี้เขามีมาแล้วนะครับ เรียบร้อยรถตู้ อีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ อย่างเช่น รถ กระบะแล้วกันนะครับรถกระบะ รถกระบะนะครับมีทั้งหมด 1 2 3 นะครับ 4 5 นะครับ 6 7มีไหมครับกระบะนะครับรถกระบะ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ รถกระบะนักเรียนก็ เขียนตรงนี้นะก่อนนะครับกระบะ นักเรียนเขียนสวยๆนะครับรถกระบะ มีทั้งหมดเท่าไหร่เมื่อกี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7ตรงนี้ก็มี7นักเรียนก็ขีดได้เลย7ขีดครับ5แล้วก็6 7ตรงนี้ก็เขียนได้เลยครับ7ขีด เรียบร้อยส่วนที่เหลือนะครับให้นักเรียน จำแนกประเภทเองแล้วก็นับเองว่ามีกี่คันนะครับต่อไปก็ หาข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็เอามาตอบคำถามด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมี7ข้อนะครับ ให้นักเรียนตอบ ส่วนคำตอบตรงนี้ดูตรงไหนก็ดูจาก แผนภูมิตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการจำแนกข้อมูลนะครับ อย่างเช่นรถที่1รถที่สำรวจมีทั้งหมดกี่คันรถที่สำรวจมีทั้งหมดกี่คัน โอเคก็ ต้องมารวมหมดเลยนะครับมีกี่คัน ข้อ2รถจักรยานยนต์มีกี่คันอันนี้ก็อันนี้ต้องนับนะครับแล้วก็ตอบตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีทั้งหมด112 113 114แล้วก็115นะครับให้นักเรียนทำอยู่4หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ